สวัสดีค่ะ วันนี้ มาหากินข้าว
ว่าเขาคืออ้วนทำไมเหมือนวะ
บ่อ้วนดอกเสื้อใหญ่
บ่ใส่ ใส่เสื้อใหญ่
หนาวติ ถึกเลขบ่อ๋อ ถึกเลขบ่มื้อนี้
บ่
ถึกกินติ
เสียใจอยู่
เสียใจ
มันได้น้อย ถึกถึกโต๊ะยี่สิบบาท เออได้ทุนขึ้นซื้อเหล็กพันสองพอดี
เนาะ หมู่มาบาทนี่พามาลักแต่ผักผู้อื่น <laughs> อุ๊ยนั่นไปเก็บ นักเลงแท้ <laughs> แล้วสิดาว เธอ ใบย่อมันคือเธอแท้
นี่จ้าคือของมึงเลย เอฟ ซี อันนี้ของของเจ๊จ๋านะคะไอ้นี่ไง
อะไรนี่
เคยเห็นไหมเนี่ย
เป็นเป็นตาเสียวเนาะ
ลูกยอไง
ลูกยอฝังมุก
เห็นของไอ้นะออยลอยจูบไหม
เออ
เคยเห็น ของเธอเลยนี่
อืม
อืม
มันคือเหลืองแท้
เอา กระเบื้องนี่มันเหลืองหอดพุ่น
ก็นั่นล่ะ
มันไปเก็บเฮือนอื่น รู้มันเป็นโรคบ่วะ
มันเป็นหยังบ่นี่ มันเหลืองซื่อๆมันเป็นโรค
เป็นโรคก็บ่ตายดอกมั้ง
ตายเด้
ยามเก็บเฮือนพุ่นแล้วจ้ะ
บ้านใดอีก
โอ้ยหยอดเดียวนึงไป
ชะอม
ยามเก็บเฮือนพุ่น
อืมญาติพี่น้องหลายเนาะ รักญาติเยอะ <laughs> รัก สมชื่อรักอยู่ดอกรักผักเฮียนนั่นเฮียนนี่ อ๋อรู้แล้วเป็นหยังมันคือชื่ออีรัก <laughs> อุ๊ยวันนี้ขาสวยมากเลย ขี่ได้ติ
ฮะ ไม่ มึงเล่นแห้งบอก
<laughs>
เอาข้อสอบกับเฮ็ดซ้ำนี่มันก็คือบ่ใหม่ลูก
อืม บักหลาบ่เอาซ้ำเก่า
เอา
<laughs> ลูกฝรั่งปิ้งขนมปังไหม
เห็นมึงลดอีมึงลด มึงลดขีดทางเทิงแหม ลดลงมาอันหนึ่ง องศานั่นน่ะ ไหน
<laughs> ไหนเบิ่งแหน่ กินได้ มันบ่ไหม้ดอก ตัดอันนี้ออกนี่
ไหน เออกินได้กำลังแซ่บตัดตัวใหม่ออก
บักหลาก็ตัดอันดำๆออก
วันนี้เอาสาม
<laughs>
สี่นาทีพอพอดี สี่นาที มึงตั้งองศาแห้งเด้อะไฟสองร้อยห้าสิบอันนั้นนะ
อืม
สองร้อยห้าสิบองศามึงเลื่อนลงมาอีก
ขี่ได้บ่นี่ ห้างบ่ เอ้ยไปเลยอุ๊ย อ่า หมักมันบ่มีเสียงแหมเออ ขี้ต้มดีดากบ่ดิ บาทใด จักรยานไฟฟ้า
ป่าน
เออนี่ดิ
โอ้ เลือกได้ไปรักเอามา
เลือกได้ <laughs> มีเลือกอีก นี่เด้
บอก ปัดชีที่
คิดดี
เห็น
ทำ ทำกับข้าวรอซุ่มสลอนะ
เห็ดกินแรกเหมือนทำล่อหรอก ว่า นี่หมูสามสันนะจะแกงใส่ไอ้จมูกแบบน้ำเนาะๆอ่ะ
อืม ย่อๆหมกหม้อ
หม้อ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเจ๊จ๋าขี่รถอ้อมบ้านนะคะ
อืม มีผู้บ่าวให้แซวบ่ โอ้ ได้ชาร์จแบตบ่รถนี่ขี่อ้อมบ้าน
อันนี้แล้ว ยังไงต้องมันหนัก
โอ้บ้านนี้ร้านค้าหลายแท้
เอาไปเอามา
จะไม่มีกับข้าวจะกินแม่นบ่
ก็ของมีสองล้าน แต่นนจะเริ่มต่างเสมอเนาะ
อืม ขี่อ้อมอีหลีบ่อ้อมบ้าน
เห็นเงินผู้ใดวันนอน งาม ตอนจะได้เห็นยังตอนขี่รถออกบ้านกันขี่เสมอเลย
อืม
โอ้ขี่ตรง โอ้โหละค่ะขี่ไปใส่กับ
เอาหยังบ้าง
ไทย
นู่น มันจะมาเหรอ
เป็นยังจะซื้อมา แล้วเขาจะไปแล้วเขาจะได้ไปเก็บตรงนั้นเลย
<laughs> ไปเอาใบเหลืองๆอ่ะ
อ๋อ
อ้อมมาแล้วซอยหนึ่งมาหมองเก่าแล้ว <laughs> ยังวันได้ทายอยู่
มันเห็นบ่วะ ใส่ผักขาน้ำจังหน่อยไหมเนาะ
อืม
ค่ะ
ชะอม
ใส่แล้วผัก
โอ้โอ้หลากหรอโอ้ <laughs> ไม่รู้
นี่มันรักของคนหัดสอง
เก็บเด้อเขาสินาง อย่าปาก วิเสียงคน ใบยอ อุ้ย
จ้านี่ คืออะไร
ของเธอใช่ไหม
ของเธออ่ะ
เอาติ อืม หักมาเลย
อู้อุตส่าห์อันอยากกินอันนี้ อุตส่าห์ขาดโดนเลย เพราะบ้านเขา
อืม รักของเขาเออรักของเขา
พอเราทำนี่แหละ แดนขี่ไป
เอาครับสอนได้บ่ อุ้ยดีๆเด้อแดนนี่เฮ็ดแห้งแท้ หนักบ่ หนักบ่หนักดอก แล่นแล่นแล่น วิ่งออกกำลังกาย โอ้โอ้โอ้ หลงหลงหลง โอ้ยจะลุกมาได้ลืมไปว่ามันมีคาดหลัง จอดได้แล้ว อืม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหรอ
รอแซ่บ
ดูสีแบบโอ้ เอาช้อนเล็กได้ไหม
ว่าได้
ไม่นอน นัวมาก
มั่วอยู่บ่
มันมันอะ
เดี๋ยวมันแซ่บ
อร่อยแซ่บแล้ว
จางจืด
ห่อใบตองบน
บอ บก
เอาแล้วเอาอันนี้มาทำไม
ก็
อ๋อใส่สุดท้าย
ใส่ ค่ะ
โอเค รู้แล้ว
เอาเอาเข้าอ่ะ บอไม่ใช่
อันนี้บอก อ๋อ ผัก
มันจะมานี่ไหมถ้างั้นอ่ะ
ไม่รู้
เอาว่าระดมทำรถมันคือทำกินอย่างนี้
ผักอีตู
บ้านเรามีทุกอย่าง บ้านบักเตอร์บ่มีแรงสื่อเบิดเนาะ
ครบ <laughs>
ก็คือ
ใช่ อยู่นี่จะกินอะไรก็ปึ๊บปั๊บแป๊บเดียว
แมน ยังก็มีเขาซื้อ
อยู่นี่เฮ็ดครัวซุมื้อเนาะ
เขาซื้อติดตู้เย็นทุกอย่าง
เบิ่งแต่ผงชูรสแหน่
ห่อละห่อสามโล
ห่อละสามกิโล
ห่อละสามกิโล
สามกิโลกินกี่เดือนแล้วใกล้หมดยัง
ยังเลยยังอยู่
นัวจะสิเบิดเลยคือกิน
อือหือ
อร่อยแล้ว
เพื่อน
สุดท้าย